นะครับสถานการณ์แบบนี้เนี่ย ผมเรียนย้ำนะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ แต่ ทางออกของมันก็จะมี2ทางคือ1 hard power หรือ soft power hard power ก็คงจะมีการประกาศกฎอัยการศึก แล้วก็เกิดอะไรขึ้นก็ได้ soft power อาจจะว่าไปตามนิติรัฐนิติธรรม แต่จุดจบของมันปลายทางมีทิศทางเดียวกันนั่นคือการเปลี่ยนแปลง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงจะเป็นประเด็นร้อนๆนะเรื่องการเจรจาระหว่างไทยกับกัมพูชาหรือเขมร ปรากฏว่าการเจรจาสิ้นสุดลงการหยุดยิงสิ้นสุดลงแต่ปรากฏว่าทั้งประชาชนและสื่อมวลชนนะครับไม่ไว้ใจรัฐบาล นะครับของอุ๊งอิ๊ง ที่มีรักษาการชื่อภูมิธรรมเวชยชัย
แม่เป็นไงบ้างมาจากไหน แม่มาจากไหนอ่ะ
คนไทยค่ะคนไทยค่ะ
แม่มาทำอะไรครับ แม่อยากบอกอะไรเขาครับ
เป็นญาติพวกที่ญาติที่อพยพมาจากกันทรลักษ์ค่ะศรีเกษค่ะ
แม่อยากบอกอะไรเขาครับ
แม่อยากถามค่ะว่าเพื่อนเขาทำไมถึง สั่งมาฆ่าคนไทย ถึงมาบอมคนไทยถึงมาระเบิดคนไทยคะ
นี่แม่ตั้งใจ
คนไทยค่ะ ตั้งใจค่ะ
แม่ถอยหลังนิดเดียวแม่ถอยหลังนิดเดียว
ตั้งใจค่ะ มาทำอย่างนี้ไม่ได้ค่ะ เราคนไทยค่ะเราคนไทย ทำไมเขาให้ทายด้วยคะ
ต้องการมาบอกอะไร
ไม่แล้วค่ะไม่ค่ะแค่นี้พอค่ะ ถ้าใครไม่รู้ก็ช่างฉันรู้ มีแต่คนโง่เท่านั้นที่ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง
พี่บ้านพี่อยู่ตรงจุดชายแดนด้วยไหมคะ
บ้านญาติค่ะญาติอพยพมาอยู่ด้วยกันค่ะ
ญาติอพยพอยู่ไหนตอนนี้คะ
พอแล้วค่ะพอแล้วค่ะ ยังไงเขาก็ไม่รับความจริงอยู่แล้วค่ะ
พี่มาจากไหนคะ
จากอำเภอเดชนี่ค่ะ อยากถามว่าเมื่อเขาเป็นเพื่อนกันแล้วทำไมถึงให้เพื่อนเขามาฆ่าคนไทยคะ
พี่มาจากที่ไหนคะ
พี่เป็นคนอุบลไหมครับ
ค่ะคนอุบลค่ะเพราะว่าญาติอพยพมาเยอะเลยที่ตามวัดแต่
พี่ต้องอพยพมาด้วยไหม
ไม่ค่ะแต่ญาติของเรามาค่ะเลยเห็นเสียใจแล้วเสียใจกันมากค่ะ
ญาติอพยพมาจากไหนคะ
จากกันทะลักค่ะ
อ๋อจาก
ที่เขาบอมนั่นแหละค่ะนั่นแหละค่ะเขาก็ออกมา เพราะว่าอยากถามเขาทำไมเขาเป็นเพื่อนกันทำไมถึงทำให้เพื่อนกันมาทำกับคนไทยอย่างนี้
เราอยากส่งเสียงความเดือดร้อนใช่ไหม
ค่ะสงสารญาติค่ะทุกคนเนี่ยต้องห่วงบ้านห่วงช่องระบางก็มีค่ะ
แล้วความเดือดร้อนที่พี่ได้รับกระทบหรือว่าครอบครัวหรือว่า
ครอบครัวเพื่อนค่ะญาติค่ะเราเป็นคนไทยเราก็ต้องเดือดร้อนเหมือนกันค่ะเพราะทุกยำด้าคือเราคือคนไทยทำไมฆ่าเขมรต้องมาข่มเหงไทยด้วย
พี่อยากให้คุณทักษิณเขาช่วย
มาเขาช่วยเขาไม่ช่วยค่ะเขาช่วยแต่ครอบครัวเขาพวกเขาเขาไม่ได้ช่วยคนไทย
ถ้าอย่างนั้นอยากให้ช่วยรับผิดชอบหรือจัดการยังไงคะยุติ
เขาไม่ช่วยค่ะก็มีแต่ของเราจะช่วยกันเองค่ะเราให้กำลังใจทหารอย่างเดียวค่ะที่จะช่วยประชาชนคนไทยได้ค่ะ
แล้วพี่อยากส่งเสียงสะท้อนไปยังไงบ้างคะ ให้คุณทักษิณ
ก็ได้แค่นี้ค่ะเขาไม่ฟังค่ะเสียงเยอะกว่านี้เขายังไม่ฟังแค่เสียงเดียวเขาไม่ฟังหรอกค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
พี่ชื่ออะไรคะ พี่ชื่ออะไรคะพี่ชื่ออะไรคะ
คนต้องยิงให้ไป เป็นคนยิงกดไว้นะ สวยสวย ไปอีกไปอีก สวยสวยยิงกดไว้นั่นแหละยิงกดไว้ เอาไป
ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ใจเย็น เขาจบแล้วพี่เขาจบแล้วพี่ใจเย็น เขาจบแล้วพี่เขาจบแล้วใจเย็น
พี่อยากให้ทุกท่านนะเป็นกระบอกเสียงแทนใจประชาชนทุกคนนะคะว่าพวกเราเจ็บปวดจริงๆ
ครับผม
ค่ะ
อันนี้อ้อนวอนวิงวอนเลยใช่ไหมครับ
วิงวอนค่ะบอบอให้พี่พูดภาษาเขมรไหมคะ
น้องทหาร
ให้ประชาชน
นี่ประชาชนพูดพี่
พี่เป็นคนไทยค่ะพี่คนไทยพูดภาษาเขมรได้พี่อยากจะบอกเลยบอบอ อิงอิงนะกำไมเทินจังนะโอนโอนเทินจังนะอ้อยประเจียจนต้องอ๋อชื่อจับคลังนะโอนประชาชนทุกคนเจ็บปวดกับการกระทำของคุณที่ผ่านมามากนะคะขอให้เปลี่ยนใจเปลี่ยนความคิดเถอะค่ะ นะคะผลประโยชน์นะเราไม่รู้อะไรหรอกแต่ประชาชนขออยากอยู่อย่างสงบสุขจริงๆค่ะ
นายกถ่ายภาพกับ FC นะคะ
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยค่ะ
ระวังลื่นนะคะ
ท่านนายกกำลังจะเดินทางไปที่อำเภอเวียงสา
โอ้ อะไรเนี่ยใหญ่โตกันเหลือเกิน ประชาชนพูดหน่อยอุ้ยกันออกกันออกอะไรนักหนา มันขายชาติแล้วพวกคุณอะไรกันนักหนาแล้ว
คุณแม่ต้องการจะพูดอะไรคะคุณแม่ต้องการจะพูดอะไรคะ
ขายชาติแค่ถามหน่อยเดียวเมื่อกี้แค่เอ่ยถามหน่อยเดียวไอ้คนนั้นน่ะ
ไม่เป็นไรไม่คุย
ปากไม่ให้พูด โอ้ มันเป็นไปได้ยังไงอ่ะประชาชนจะพูดอะไรไม่ได้เลย ก็ต้องให้พูด
มาคุยกันนี่มาคุยกับผม
คุยกับใครจะคุยกับอิงอิง
คุยผู้การนี่มา
คุยกับอิงอิงนี่นะ
เจรจาไม่มีเงื่อนไขอะไรสักอย่างหนึ่งท่านจะให้เขาพูดยังไง
เงื่อนไขที่ผมไปเนี่ยผมถือเงื่อนไขของกองทัพบกไป6ข้อก็อยู่ในนั้นกองทัพบกทราบนะครับท่านถามดูนะครับไม่จำเป็นต้อง
การถอนอาวุธออกจากพื้นที่ชายแดนปรับกำลังพลเรียกร้องให้กัมพูชา
ท่านใจเย็นท่านใจเย็น
ประชาชนของเราท่านยื่นเงื่อนไขไปไหม
ท่านใจเย็นๆคิดถึงผลประโยชน์ประเทศชาติและกองทัพบกที่ออกมาพูดเนี่ยได้มาเสนอเนี่ยก็คือเสนอในเงื่อนไขที่เรารับได้ที่จะอยู่แล้วก็เจรจากันต่อนะครับทั้งหมดของกองทัพบกโดยที่รัฐมนตรีกลาโหม รักษาการอยู่ด้วยเนี่ยผมได้เสนอนี้เข้าไปในที่ประชุมซึ่งก็ที่ประชุมก็ยอมรับแล้ว6-7 ข้อที่รัฐมนตรี ที่ทางกองทัพบกและก็ทางกองทัพเสนอมาเนี่ยอยู่ในนั้นหมดครับก็ท่านลองไปถามข้อ
รัฐบาลกดดันเรื่องภาษีใช่ไหมคะเอาภาษีไปผูกคอกองทัพใช่ไหมคะ
นี่ท่านทำหน้าที่สื่อที่จะถามผมเพื่อได้ข้อความหรือว่าท่านเอาประเด็นที่ท่านเชื่อมั่นแล้วก็มากดดัน
ก็ต้องถามแล้วมันจริงไหม
ผมพอแล้วครับไม่คุยด้วย
ภาษี ท่านมาชี้แจงก่อนภาษีใช่ไหมคะเอาภาษีไปผูกคอกองทัพใช่ไหมคะ
นี่ท่านทำหน้าที่สื่อที่จะถามผมเพื่อได้ข้อความหรือว่าท่านเอาประเด็นที่ท่านเชื่อมั่นแล้วก็มากดดันผม ผมพอแล้วครับไม่คุยด้วย
ล่ะนักข่าวคนนี้ก็เรียกว่าจี้จะเอาคำตอบแต่ว่าคุณภูมิธรรมเนี่ยเนื่องจากว่าไม่ค่อยแม่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องทหารหรือเรื่องเจรจา ภาษีกับทรัมป์ มันก็เลยไม่มีคำตอบ ถ้าเป็นนายกจริงเนี่ยจะต้องมีคำตอบครับบอกว่าเรื่องภาษีกับเรื่องสู้รบเนี่ยมันโยงกันเพราะมีทรัมป์พยายามจะสร้างสันติภาพซึ่งเราก็เห็นด้วย แต่ขณะเดียวกัน เราก็ต้องแยกให้ถูกว่า สันติภาพตรงชายแดนต้องเกิดก่อน การเจรจาหยุดยิงนั้นคือเป้าหมายแรก เป้าหมายแรกเสร็จเราก็จะเจรจาเรื่องภาษี แต่เมื่อการหยุดยิงยังไม่เกิดเพราะมีการละเมิดทางฝ่ายกัมพูชาวันนี้เราก็ต้องจัดการให้มันจบให้ได้ แต่ที่สำคัญคือว่าคุณภูมิธรรมลืมไป ว่าคุณภูมิธรรมเป็นคนไปเจรจานะเรื่องหยุดยิง กลับมาถึงปั๊บ การหยุดยิงยังไม่เกิดและมีการละเมิดเนี่ยมันไม่ใช่หน้าที่กองทัพบกที่ออกมาบอกยังไม่เห็นเลิกเลยท่านไปเจรจายังไงมันต้องเป็นหน้าที่คุณภูมิธรรมต้องต่อสายไปที่ฮุนมาเน็ต เพราะว่าเมื่อวานนี้เจอกันแล้วนี่ครับ หรือไม่ก็ฟ้องอันวาอิบราฮิมในฐานะเป็นเจ้าภาพเป็นคนกลางปิดประตูคุยกันเนี่ย ฉะนั้นต้องแจ้งไปที่ประธานอาเซียนว่าเมื่อวานนี้ท่านเป็นสักขีพยานแต่ผมมีหลักฐาน ว่า ทางกัมพูชาไม่ทำตามข้อตกลงหลังเที่ยงคืนยังมีการยิงกันฉะนั้นขอให้ท่านช่วยแจ้งไปทางฮุนมาเน็ตและคุณภูมิธรรมก็ต้องสามารถบอกกับนักข่าวได้นะเช้านี้ผมต่อสายไปฮุนมาเน็ตแล้วถามว่าเกิดอะไรขึ้นเหรอ ทำไมเราตกลงกันออกข่าวไปทั่วโลกแล้ว ทหารของท่านยังยิง ฉะนั้นขอให้ ท่านสั่งยุติได้ไหมผมสั่งกองทัพผมแล้วยุติคุณสั่งกองทัพคุณให้ยุติเราจะได้ให้แม่ทัพไปเจรจากันตามที่ตกลง ผมว่าถ้าคุณภูมิธรรมพูดออกมาชัดเจนอย่างนี้ มันก็จบความเป็นผู้นำก็จะชัดเจนแล้วก็ออกแถลงไปเลยครับแต่ต้องออกแถลงในนามรัฐบาลในนาม ของโฆษกรัฐบาลไทย ไม่ใช่ว่าตั้งแต่เช้าเป็นต้นมาเนี่ยกองทัพเท่านั้นเองที่ออกข่าว ถ้ากองทัพออกข่าวมันก็จะถูกมองว่าเป็นเรื่องกองทัพเขายังรบกันอยู่นะแต่ถ้าฝ่ายการเมืองออกข่าวเนี่ยก็คือเรา ใช้การทูตนำการทหารแล้ว
ความไม่รู้สี่รู้แปดของคนไม่รู้กาลเทศะเนาะ ทั้งพ่อทั้งลูกเลย แล้วก็ทั้งสสพรรคเพื่อไทยนั่นแหละ ก็พูดไว้ไม่มีผิดอะ ลั่วลั่วทุกตัวตั้งแต่หัวยันลูกน้อง เป็นไง พ่อมันก็ไปอุบล ไปศูนย์พักพิงผู้อพยพเป็นยังไงสสอุบลไปจัดแจงให้เขามานั่งร้อง Happy Birthday มันใช่ไหมเนี่ย แล้วแม่ไอเหลี่ยม มึงก็น่าชื่นตาบานเนาะรับเขาแบบว่า ให้เขาร้องเพลงให้ กูถามหน่อยเหอะในความรู้สึกมึงเนี่ย ให้คนอื่นเขามาร้อง Happy Birthday ในขณะที่ทุกคนเขาต้องทิ้งบ้านทิ้งช่องเนี่ยทิ้งวัวทิ้งควายเนี่ย มาอยู่ศูนย์อพยพเนี่ย มึงคิดได้ยังไงฮะ ให้เขาร้อง Happy Birthday ให้ อีสอสอพวกนี้ก็จัดแจงเหลือเกินชะแล่ชะเลียแข้งเลียขาเหลือเกิน จัดคนมานั่งจัดคนมาร้อง Happy Birthday มันใช่ไหม ความทุกข์ของชาวบ้าน แต่มึงยังจะให้เขามาร้อง Happy Birthday วันเกิดมึงอีก บ้านช่องเขาพังเสียหายลูกหลานเขาตายกันไปตั้งเท่าไหร่ มึงยังมาให้เขาร้อง Happy Birthday มึงนี่ช่างมีความสุขบนความทุกข์ของคนอื่นเหลือเกินเนาะ และอีลูกมึงก็เหมือนกัน อีนางอุงอิงเนี่ย เมื่อวานไหนก็ไปสุรินทร์แล้วเขาก็บอกกันแล้วนะว่าพยายามว่าอย่าถ่ายรูป อย่าถ่ายรูปพวกสถานที่สำคัญต่างๆแบบว่าเพราะว่าเดี๋ยวไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยนะ กัมพูชาเนี่ยจะจับจุดจับอะไรพวกนี้ได้แล้วมันก็ยิงใส่เรา เธอไปสุรินทร์เธอโพสต์หมดเลยเธอไปไหนอะไรยังไงนู่นนี่นั่นเนี่ยมันคือความเป็นไส้ศึกไกลๆหรือเปล่า มึงแท็กหมดเลยว่ามึงไปไหนไปไหนไปไหนอะ มึงบอกเขาหมดเลยว่ามึงไปตรงไหนตรงนู้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้น เนี่ยแหละด้วยความห่วงใยนะคะเพราะว่าไอ้จรวดอะไรของมันเนี่ยอันใหม่เนี่ย BM 21หรืออะไรเนี่ยนะจำชื่อไม่ได้เหมือนกันที่มันบอกว่ามันยิงเข้ามาได้130กิโลเมตรเนี่ยนะ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยถ้ามันเกิดล็อกเป้าขึ้นมาอย่างเงี้ยนะคะศูนย์อพยพทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยนะที่แบบเป่าประกาศกันแล้วมีคนอพยพเข้าไปอยู่เนี่ยดิฉันก็มีความรู้สึกเป็นห่วงเหมือนกันนะคะว่า ถ้ามันตั้งเป้าแล้วมันนำไปยิงแล้วมันไปบอมไอ้ตรงนั้นแหละไปโดนไอ้ผู้อพยพที่อยู่ในศูนย์อพยพต่างๆเนี่ย มันจะยิ่งแย่กันเข้าไปใหญ่ เนี่ยแหละเขาถึงไม่ให้ถ่ายรูปไม่ให้ถ่ายอะไรลงในโซเชียล เพราะมันจับพิกัดได้ดิฉันเจออะไรนะ ดิฉันเห็นอยู่ใน TikTok มีอยู่คนนึงอะนะคะเขาสามารถที่จะแบบว่า ไอ้นี่ได้เลยนะน่ะเขาเก่งนะน่ะคนนี้นะจับจุดจับอะไรได้หมดเลยว่าแบบวันนั้นทหารกัมพูชามั้งมันถ่ายเหมือนถ่ายคลิปวิดีโอนะแล้วก็แบบเหมือนมาออกมาเผยแพร่อะไรประมาณนี้นะเขาสามารถจับ พิกัดได้เลย ว่าตรงนั้นเนี่ยจุดนั้นเนี่ยที่ทหารกัมพูชาอยู่นะตอนนั้นเนี่ยมันคือตำบลอะไรจังหวัดอะไรของประเทศกัมพูชา นี่แหละ มันคือความเป็นไส้ศึกไกลๆหรือเปล่า และเนี่ยนะก็เหมือนตอนที่มันไปจังหวัดอะไรที่มันจะซื้อหวยอ่ะ แล้วที่แบบมีเจ้าหน้าที่เขาเบรกมันอ่ะว่าไม่ได้ซื้อหวยไม่ได้ เนี่ย มันบอกว่ามันไม่ได้ทำอะไรมันไม่ได้ทำอะไรให้เสียประโยชน์ มันไม่ได้ทำอะไรให้ประเทศเสียประโยชน์แล้วมันก็ไม่ได้อะไรกูไม่เชื่อถ้ามึงไม่ได้อะไรอะมึงไม่ทำหรอกตระกูลมึงอะถ้าไม่ได้อะไรอะมึงไม่ทำแต่ถ้าเสียผลประโยชน์เมื่อไหร่เนี่ยมึงเริ่มเดือดร้อนตระกูลมึงอะเป็นแบบนี้ แล้วจะมาขอโอกาส กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีมาทำเพื่อพี่น้องประชาชนแล้วตอนที่มึงมีโอกาสทำไมมึงถึงไม่ทำ มึงมีโอกาสแต่มึงไม่ทำไง แล้วมึงจะมาขอโอกาสตอนนี้แล้วกูก็ย้อนไปฟังคลิปเสียงที่มึงคุยกับอีฮุนเซน ยังไงกูก็ไม่มีทางเชื่อขี้ปาก ไม่เชื่อโดยเด็ดขาดแล้วกูจะบอกว่ากูก็ไม่ไว้วางใจอีรัฐบาลชุดนี้ด้วยให้ทำงานต่อกูอยากให้อีรัฐบาลชุดนี้ยุบออกไปเลย ยุบสภาตัดสิทธิ์สสทุกคนห้ามยุ่งเกี่ยวกับการเมืองตลอดชีวิต เพราะไม่มีความน่าไว้วางใจในการบริหารงานให้กับประเทศไทยเลยแม้แต่นิดเดียว แม้แต่ไอ้ภูมิธรรมรักษาการนายกรัฐมนตรีที่มันจะไปคุยกับเขาเนี่ย ที่มาเลเนี่ย กูก็ไม่ไว้ใจ ไม่มีใครน่าไว้ใจเลยสักคน ดิฉันว่านะ ตั้งรัฐบาลรักษาการขึ้นมาเถอะ ไม่ไหวแล้ว ดิฉันคิดว่าประชาชนอย่างเราๆนะ ดิฉันเองก็คิดอยู่ว่าไม่เอาแล้วรัฐบาลชุดนี้ มันไม่ได้จริงๆมันบริหารงานไม่ได้เลยจริงๆแก้ไขปัญหาอะไรไม่ได้เลยจริงๆทหารทำได้มากกว่าและทหารทำให้เราเชื่อมั่น ว่าความมั่นคงของประเทศเราและอธิปไตยของประเทศเราจะยังคงอยู่แน่นอน แล้วเป็นไง ไอ้เหลี่ยม แหม ขอให้ทหาร อะไรนะสั่งสอนฮุนเซนก่อนให้ลบเหลี่ยมฮุนเซน ทีอย่างเงี้ย มึงจะไปขอให้ทหารเขามาช่วยกำลาบอีฮุนเซน แต่ พอเขาทำรัฐประหาร มึงก็ไปด่าเขาแต่ที่เขาต้องทำรัฐประหารเนี่ยเพราะว่าอะไรก็นักการเมืองมันทำนิสัยเหี้ยๆฮาๆแบบนี้ไง โกงกินบ้านเมืองนี่รับผลประโยชน์ส่วนตัวเข้าตัวเองทั้งนั้น แล้วก็ชอบมาบอกว่าทำเพื่อพี่น้องประชาชนซึ่งมันไม่ได้มีความจริงอะไรออกจากปากพวกมึงเลยสักนิดเดียวไม่งั้นกูไม่พูดหรอกนักการเมืองคืออาชีพที่ตอแหลที่สุด ความจริงใจมีน้อยมาก เข้าไปเนี่ยคือเข้าไปทำเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองไปเลียแข้งเลียขานายมันอยู่อย่างนั้นแหละแค่นั้น ไม่ได้มีใครคิดหรอก เพื่อประเทศชาติ ปากก็พูดไปอย่างนั้นแหละมันอยากพูดอะไรมันก็พูดได้ เพราะฉะนั้นดิฉันถึงบอกว่าถ้าหากว่า ต่อไปในอนาคต ประเทศไทยจะเกิดรัฐประหารโดยทหาร ดิฉันก็ไม่ติดอะไรนะคะ เพราะว่าการบริหารบ้านเมืองเนี่ยถ้าเกิดว่า ไม่มีใครที่เป็นคนกลาง นะ ที่เข้ามาช่วย อย่างเช่นทหาร ไม่มีทางที่จะสงบสุขหรอกค่ะ ทุกครั้ง ทหารไม่ได้ผิดในการที่มาทำรัฐประหาร แต่มันผิดเพราะนักการเมืองที่มันเข้ามาบริหารนี่ไง ประชาชนเองก็ไม่ได้เรียกร้องว่าจะให้เกิดรัฐประหารอยากให้ทหารเข้ามา แต่ถ้าเขาไม่เข้ามาความสงบมันก็ไม่เกิดขึ้น เราไม่ได้เรียกร้องรัฐประหาร แต่ คนที่เรียกร้องรัฐประหารคือนักการเมืองเหี้ยๆทั้งหลายแหล่ค่ะ
อันนี้กูแปลกใจจริงๆนะที่จริงไม่สมควรพูดตอนนี้หรอกแต่กูอดไม่ไหวจริงๆว่ะ ตอนประเทศรัสเซียกับประเทศยูเครนเขารบกันน่ะพิธาเสนอหน้าโพสต์ทวิตเตอร์เป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะ บอกให้ประเทศรัสเซียถอนกองกำลังออกจากประเทศยูเครนโดยไม่มีเงื่อนไข เสือกนะพอทีกับประเทศไทย เขมรมันยิงโรงพยาบาล2 แห่งอ่ะ โจมตีพลเรือน ซึ่งผิดจริงๆผิดที่อนุสัญญาเจนีวาก็ลงไว้น่ะ มันผิดจริงๆนะ เด็กเสียชีวิต กูไม่เห็นพวกมึงประณามอะไรเลย อะไรอุดปากมึงอยู่อ่ะ กูเห็นมึงอ้างต่างๆอนุสัญญาอนุสัญญาที่มึงเป็นปากเป็นเสียงให้เด็กต่างด้าวอ่ะตอนที่มึงอยู่ในสภาเพราะมึงพร้อมมาก นะ จะให้คนไทยเลี้ยงดูลูกหลานคนต่างด้าว แต่พอลูกหลานคนไทยโดนอ่ะกูไม่เห็นมึงพูดอะไรเลยมึงประณามสิเขมรนั่นน่ะ มึงเป็นคนไทยกันหรือเปล่าอันนี้กูเริ่มไม่แน่ใจแล้วนะที่อยู่ในสภาที่เป็นฝ่ายค้านนั่นมันคนไทยหรือเปล่า นะ ไอ้ชิบหาย พูดมั่ง นะ พอจะทำอะไรหน่อยอีเหี้ยบงเปิดเว็บไซต์ชี้เป้าศูนย์อพยพ ควายจริงๆเลยอ่ะ
ตอนแรกเราไม่รู้เราว่ารักชาติเบอร์ไหนหรอกแต่พอมันเกิดวันที่มีคนอยากจะมาแย่งอธิปไตยของเราอยากจะมาเอาภูมะเขืออยากจะมาเอาปราสาทตาเมือนธมอยากจะมาคว้าปราสาทตาควายมาเข็นฆ่าทหารของเราเนี่ยเอ้ยวันนี้เป็นวันที่เรารู้ถึงความรักชาติของปริมาณของเบอร์ของความรักชาติของเราว่าคนไทยทุกคนรักชาติมากๆรักชาติยิ่งชีพจงจำความรู้สึกรักชาติของวันนี้เอาไว้นะคะเอาไว้ตลอดชั่วชีวิต และระลึกไว้เสมอว่าพระเจ้าแผ่นดินจะต้องทรงทุกข์ร้อนพระราชหฤทัยแค่ไหน ที่พระสงฆ์นิกรในพระองค์ต้องประสบเหตุแผ่นดินของพระองค์ขององค์บูรพมหากษัตริย์ ที่แลกเอาไว้ด้วยเลือดเนื้อและชีวิตต้องมาสั่นคลอน เพียงเพราะ มีนักการเมือง
มาแสวงหาผลประโยชน์อยู่บนแผ่นดินก็เป็นเพื่อนรักกันกับข้าศึกอริราชศัตรู วันนี้ยังเดินลอยหน้าลอยตาทั้งลูกทั้งพ่อ อยู่ในแผ่นดินไทยอย่างหน้าตาเฉยหน้าไม่อายหน้า ทั้งที่สร้างและก่อปัญหาไว้มากมาย ให้จำความเจ็บแค้นแสนสาหัสวันนี้เอาไว้นะคะ คนไทยอย่าเพิ่งทอดทิ้งกันนะคะ เรื่องของการนำเสนอข่าวสารด้วยนะคะ ให้ไตร่ตรองแล้วก็ติดตามแชร์เฉพาะข้อมูลที่น่าเชื่อถือจากกองทัพไทยเท่านั้น อย่าเพิ่งสร้างความปั่นป่วน ความสับสนให้กับข่าวในโซเชียล ก่อนที่จะกดแชร์ก็ขอให้ไตร่ตรองไว้ก่อน ว่าเป็นข้อมูลที่ควรแชร์หรือไม่นะคะ ให้ระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ให้ระลึกถึงความสงบสุขร่มเย็นตั้งแต่รัชกาลก่อน แล้วตอบแทนคุณแผ่นดินวันนี้แหละค่ะ นาทีนี้แหละค่ะ อย่าได้เป็นเหยื่อให้กับเขมร เพราะว่าเขมรไม่ได้รบเก่ง
ผมขอกล่าวหาเลยครับ
ว่า
นายภูมิธรรม รักษาการนายกรัฐมนตรีประเทศไทย ตอนนี้เป็นกบฏแผ่นดินเรียบร้อยแล้วครับทำให้ประเทศไทยเนี่ยนะครับเสียอธิปไตย ตอนนี้เนี่ยคนที่กระอักกระอ่วนที่สุดเนี่ยนะครับก็คือท่านแม่ทัพภาค2แล้วก็ทั้งกองทัพเลยครับ ตอนนี้เรายังเหลืออีกหนึ่งปราสาทนะครับที่ทหารเขมรยังยึดอยู่นะครับ
พ่อขายฝัน อาขายข้าวลูกสาวขายชาติ เห็นศัตรูเป็นญาติ เห็นลูกของชาติเป็นศัตรู แล้วกูจะอยู่ยังไง
มีการขุดประวัตินะฮะ ภูมิธรรมเวชยชัยอดีตผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์มาก่อนนะครับเคยเป็นคอมมิวนิสต์สายจีน เป็นสายเดียวกับทางฝั่งของฮุนเซน นะครับประเด็นนี้ถูกหยิบยกขึ้นมาในขณะที่สื่อมวลชนของไทยนั้น ก็แสดงความไม่พอใจในกรณีที่ ภูมิธรรม นะครับนำเรื่องภาษี ที่สหรัฐอเมริกานะครับกำลังจะขึ้นภาษีกับไทย 36% ไปเร่งทำการเจรจาอย่างกระทันหันในวันเฉลิมพระชนมพรรษา นะครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จึงส่งผลทำให้เกิดวิวาทะกันนะครับระหว่าง รักษาการนายกรัฐมนตรี และสื่อมวลชน นะครับขณะที่ไทยเองก็ประณามการกระทำของทางเขมร นะครับไปร้องต่อสหรัฐอเมริกา ไปร้องต่อจีนไปร้องต่อมาเลเซีย ในกรณีที่ เขมรละเมิด ข้อตกลงหยุดยิง อย่างเป็นทางการ นะครับ ในเชิงงานสังเคราะห์แล้วเมื่อไหร่ก็ตาม นะครับไม่ว่าจะเป็นยุคยิ่งลักษณ์สมัครสมชาย เศรษฐาและอุ๊งอิ๊งเมื่อไหร่ก็ตามนะฮะเราเห็นสื่อมวลชนเป็นแบบนี้ ทุกครั้งสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า มันจะเป็นยกสุดท้ายของรัฐบาลละ ยกสุดท้ายของรัฐบาลนี้ผมเรียนหุ้นส่วนว่า น่ากลัวนะ แน่นอนฮะเรารู้อยู่แล้วว่าทนไม่ไหวจะเกิดการเปลี่ยนแปลง นะครับล่าสุดปรากฏว่ามีกลุ่มพิราบขาว ไปยื่นยุบ7พรรคการเมือง นะครับรวมทั้งพรรคประชาธิปัตย์พรรคร่วมรัฐบาลด้วย ยุบในกรณีไหน ถูกทักษิณชินวัตรทำการครอบงำและจะกระทบเรื่องของความมั่นคง นะครับนั่นก็คงเห็นชัดอะ ว่ารัฐบาลเข้าสู่ปลายยกละ การเคลื่อนไหวของสื่อมวลชนแบบนี้ก็คงสะท้อนให้เห็นว่า ลำบาก ผมเรียนย้ำนะคณะกรรมการการเลือกตั้ง คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ นะครับ ถ้าเพิกเฉย ล่าช้าประเทศก็จะเป็นแบบนี้ต่อไป จะมีการก่อวิศกรรม การก่อการร้ายเกิดสงครามเกิดขึ้นได้ เพราะความล่าช้าของสององค์กรนี้ นะครับนั่นหมายความว่าการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองมีโอกาสเกิดขึ้นได้ไหมมีโอกาสเกิดขึ้นได้ นะครับมีโอกาสจะรัฐประหารไหมมีการจะประกาศกฎอัยการศึกไหม ผมก็เรียนว่าตอนนี้เรามีการประกาศกฎอัยการศึกแล้วอย่างน้อย7จังหวัด และมีความเป็นไปได้สูง ที่ จะมีการประกาศกฎอัยการศึกไปทั่วประเทศ นะครับสถานการณ์โดยรวมขณะนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ เพราะตอนนี้ในประเทศไทยมีไส้ศึกเราก็คงเห็นละ เราก็คงทราบละ เราก็คงทราบเช่นกันว่าสองตระกูลเนี่ย เป็นต้นเหตุของความขัดแย้งที่เกิดขึ้น คนของเขาที่ประชาชนที่สื่อมวลชนเองก็ไม่ไว้ใจ นะครับเข้าไปเกี่ยวข้อง กับเรื่องเขมรเคยให้ที่พักพิงนะฮะ กับภูมิธรรมขณะหลบหนีเนี่ย ไปอยู่ที่เขมรมาก่อนทำให้ยิ่ง ไม่น่าไว้ใจประชาชนไม่ไว้ใจเลย นะครับสถานการณ์แบบนี้เนี่ย ผมเรียนย้ำนะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ แต่ ทางออกของมันก็จะมี2ทางคือ1 hard power หรือ soft power hard power ก็คงจะมีการประกาศกฎอัยการศึก แล้วก็เกิดอะไรขึ้นก็ได้ soft power อาจจะว่าไปตามนิติรัฐนิติธรรม แต่จุดจบของมันปลายทางมีทิศทางเดียวกันนั่นคือการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ